สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm นะฮะ วันนี้เราจะพามาคุยกันเรื่องทำไมงูถึงหยุดกินตอนหน้าหนาวนะครับผมและหน้าหนาวเราต้องมีการเตรียมการยังไงบ้างนะครับผมแบบไหนอันตรายแบบไหนไม่อันตราย เดี๋ยวเราตามมาดูกันไป ตอนนี้นะครับผมถ่ายทำตอนวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับผมที่จังหวัดแพร่นะฮะซึ่งอุณหภูมิภายนอกนะครับผมของจังหวัดจะอยู่ที่บวกลบประมาณ สิบหกถึงสิบเก้า องศาในแต่ละวันนะครับซึ่งอพออุณหภูมิที่ต่ำนะครับผมมันจะทำให้งูหยุดกินเพราะว่าเมตาบอลิซึมมันทำงานน้อยลงมันเราจะต้องคุมอุณหภูมิภายในห้องให้สูงกว่า ยี่สิบห้า องศานะครับผม ย้ำ ยี่สิบห้า องศาต่ำกว่านี้ไม่ค่อย work นะครับยิ่งต่ำยิ่งหยุดกินยิ่งต่ำยิ่งไม่กินมันจะยิ่งปัญหาที่ตามมาคือลอกคราบนานนะครับเวลามันเข้าคาบมันก็มันก็จะเข้านานขึ้นด้วยพอมันเข้าคาบนานมันก็จะไม่กินอีกนะครับโดยลำพังถึงไม่ลอกคราบก็กินยากอยู่แล้วนะเพราะว่าตัวน้องมันจะเย็นเจี๊ยบเลยนะครับทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า อุณหภูมิภายในห้องเราเนี่ย control ด้วยฮีเตอร์เนี่ยทำยังไงให้มันอันนี้นะครับโดยที่เราก็จะมีสังเกตดูเราก็จะมีฮีเตอร์ให้เหมาะสมตามขนาดห้องนะครับอย่างตัวนี้ก็พวก สองพัน วัตต์นะครับผมในห้องที่มีตารางเมตรที่บวกลบน่าจะสักไม่เกินสามสิบตารางในห้องนี้นะครับผมซึ่งเอ่อเราก็ห้องนี้สามสิบกว่าตารางเนี่ยตอนนี้ตอนกลางคืนเนี่ยผมจะเปิดฮีเตอร์ตั้งแต่หกโมงจนถึงประมาณสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงเลยนะครับผมเปิดอย่างเงี้ยซ้ำๆกันทุกวันโดยห้องนี้ผมใช้ฮีเตอร์สองตัวด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าตัวเดียวก็เอาไม่อยู่เนี่ยถ้าเปิดฮีเตอร์แล้วก็จะสามารถคุมอุณหภูมิได้อยู่ที่บวกลบประมาณที่ยี่สิบเจ็ดองศาส่วนความชื้นฤดูหนาวไม่ต้องห่วงมากนะครับเพราะโดยธรรมชาติฤดูหนาวอากาศจะแห้งนะครับโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยอันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรกับความชื้นเลยเพราะฉะนั้นความชื้นก็จะอยู่ที่ประมาณบวกลบที่หกสิบสอง หกสิบสามซึ่งก็ไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นในฤดูหนาวค่าไฟจะแพงในคนละแบบกัน นะเพราะฉะนั้นฤดูหนาวเนี่ยค่าไฟไปแพงฮีเตอร์แทนแต่เครื่องดูดความชื้นไม่ต้องใช้ ทีนี้ถ้าหน้าฝนใช้เครื่องดูดความชื้นไม่ใช้ฮีเตอร์อ่าอันนี้ก็คือ trick หนึ่งนะครับผมในการเลี้ยงงูแล้วความชื้นอันตรายล่ะคุณเท้าใช่ไหมก็คือความชื้นอันที่อันตรายก็คือเอ่อ ผมจะควบคุมให้ต่ำกว่าเจ็ดสิบห้านะครับผม ถ้าเกินเจ็ดสิบห้าเนี่ยไม่ work แล้ว หลายๆคนก็จะถามว่าเฮ้ยฤดูหนาวเนี่ยโอ้ยบางที่อากาศแห้งมากเลยสามสิบเอ่อความชื้นอยู่ที่สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยมีปัญหาไหมผมจะบอกว่าไม่มีไม่ต้องไปซีเรียสคือสิ่งที่ความชื้นต่ำปัญหามีอยู่แค่อย่างเดียวคือมันลอกคราบไม่ดีใช่ไหมครับอ่ะทีนี้เวลางูลอกคราบไม่ดีเราแค่จับมันมาช่วยมันลอกคราบก็พอไม่จำเป็นต้องไปอัดเครื่องพ่นความชื้นให้ความชื้นมันสูงเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ อากาศเย็นบวกกับชื้นมาด้วยกันทั้งสองอย่าง งูจะป่วยนะครับ อันนี้อันตรายมาก เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ข้อควรระวัง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมผมจะเอาแค่งูมา ล้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยลอกคราบแค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับฤดูหนาวนะฮะและในขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมอย่าลืมหน้าต่างของเรานะครับ หน้าต่างของห้องเราเป็นแบบไหน หน้าต่างของห้องผมเนี่ยจะอยู่ด้านบนนู้นเห็นไหมอยู่ตรงนู้น นะครับผมมันจะเป็นบานกระทุ้งเพื่อเปิดระบายอากาศในช่วงฤดูร้อนกับฝนนะครับผมเพราะฉะนั้นช่วงฤดูหนาวเนี่ยผมจะปิดให้สนิททุกบานเลย เพื่อที่ว่าอากาศจะได้นิ่งคงที่นะครับผมแล้วเวลาเราใส่ฮีเตอร์ก็จะ ฮีเตอร์ก็จะทำงานน้อยลงประหยัดไฟนะครับมันก็เหมือนกับเราเปิดแอร์ แล้วอยู่ในห้องที่ปิดพัดลมดูดอากาศนะพัดลมดูดอากาศก็ทำงานเหมือนเดิม คือผมจะปิดหมดเลยนะครับปิดหน้าต่างหมดแล้วให้พัดลมดูดอากาศ ทำงานแค่นั้นก็พอ เพราะว่าก็ต้องมีการเดนอากาศทิ้งบ้างเหมือนกัน เพราะบางนั้นก็จะเป็นกลิ่นอับชื้นต่างๆ นานาปัญหาตามมา อันนี้ก็คือ สิ่งที่เราเตรียมการในช่วงฤดูหนาวกับทำไมงูถึงหยุดกินในช่วงฤดูหนาว และเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Reality Ball Python Farm ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ